ฮัลโหลครับสำหรับการ Public นะครับ เราก็ต้องการที่จะทำเพื่อเอา ไฟล์ APK ของมันนะครับ เพื่อที่จะมา นำเสนอบน แท็บเล็ตหรือว่า Android นะครับ วิธีการก็ง่ายๆไม่ยากเลยนะครับ ก็ไปที่ Public Setting นะครับ กดขึ้นมานะให้เราเลือกติ๊กเครื่องหมายนี้ด้วย นะครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่ App for Android เพื่อตั้งค่านะครับ สมมติว่ามีอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับต้องค่อยมีแล้วก็คือแสดงว่าของคนนั้นก็คือเคย Publish มาเป็นไฟล์ apk เรียบร้อยแล้ว ฮะถ้าหากว่าต้องการที่จะทำไหมหรือว่าเปลี่ยนแปลงก็ให้เราลบออกไป ตรงนี้ลบออก ลบไปให้มันเลยนะครับ จากนั้นตรงนี้ ก็ให้ลบออกไปด้วยนะครับ แล้วทำการสร้างไหมนะครับ มาตรงนี้ก่อนเลยแล้วให้ทำการ create เพื่อทำการสร้างแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ ของเราไหมนะครับ สมมติว่าผมตั้งชื่อเป็น แบบนี้นะฮะสมมติแบบนี้ครับ อย่างนี้เป็น th นะตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านเข้าไปกี่ตัวก็ได้ จากนั้นตรงนี้ผมก็ลบออกนะครับ แต่ตรงนี้ครับให้เบาเพื่อที่จะทำการเซฟ นะครับนะ ให้เซฟ ให้เซฟไฟล์ apk ของเรานะครับไว้ ถ้าไม่เซฟไฟล์ apk ตรงนี้ไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเราก็ไม่สามารถจะทำได้นะครับ ก็ให้เลือกเซฟตัวผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า v โฟลเดอร์ผมอยู่หน้าจอตั้งชื่อว่า v และนี่คือข้อมูลในโฟลเดอร์ของผม ผมก็จะเซฟไฟล์ apk ของผมจะทำเนี่ย ไว้ในนั้นนะฮะ ไปที่ Save As แล้วก็ไปที่ Browse ตรงนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับนะ แล้วก็ถ้ามันขึ้นบันนี้นะครับ ก็แสดงว่า ถูกต้องแต่ถ้าไม่ขึ้นบันนี้ผิดต้องแก้ไขนะครับ จากนั้นก็ลบมันที่หน้าแรกได้แล้วตอนนี้ แล้วก็ให้เราไป browse ในโฟลเดอร์ที่ว่า v นะครับ แล้วก็กด save ตรงนี้ตั้งชื่อ ว่า อะไรก็ได้แล้วแต่เรา สามารถทำได้พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเขาบอกว่า คำว่า full screen ก็คือต้องเวลาเราเล่นเล่นเล่นไปอะครับ คือเราต้องการที่จะเข้าไปครับ คือเวลาให้แอปเราเล่นบนแท็บเล็ตนั้น ให้แอปมันเล่นเต็มจอประมาณนั้นนะฮะ ให้เราติ๊กไว้ถ้าใครต้องการ ต่อไปก็เพียงแต่ไอคอนนะครับ ไอคอนนี้ พยายามให้ดีนะครับอย่าทำผิด สมมติเราตั้งค่าไอคอนของเราเป็น36คูณ36เราก็ต้องเอา ไฟล์ไอคอนที่เราทำจาก Photoshop 36 คูณ 36เช่นเดียวกัน แต่วันนี้ผมสร้าง 72 คูณ 72 นะครับ ผมก็ได้ไฟล์จะมีนามสกุลเป็น PNG นะครับ PNG เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเพื่อนเอา 48 นะครับคูณ 48 เลือกตรงนี้ แต่ภาพที่เอามาเป็น 72 คูณ 72 ก็ไม่สามารถที่จะสร้างไอคอนได้เหมือนกันนะครับ ต่อไป Pashmina ตรงนี้ให้เลือกเป็นอินเทอร์เน็ต language ก็ให้เลือกภาษาอังกฤษฮะ ก็ไม่มาครับประมาณนี้นะฮะกด public ก็ไปลืมใส่ password ใช้ password เรียบร้อยแล้วแล้วก็กด public ครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะรอที่มันกำลัง public แล้วก็กดปุ่มโอเคแล้วก็กดโอเคเป็นงั้นก็เป็นขั้นตอนเป็นอันว่าเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในโฟลเดอร์ของเราโฟลเดอร์ V นะฮะ ถ้าเราดูให้ดีนะครับ มันจะมีไฟล์ apk นี่ครับ ซึ่งเราเซฟเข้ามาไว้เมื่อกี้นี้เอง ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ให้ โทรมาได้นะครับคืนนี้ไม่นอนไหนเตรียมตัวเพื่อเพื่อนๆเลย